เราจะมีเพื่อนพ้องน้องเพื่อนแล้วนะฮะ เอ็มวิดีโอดูด Let's go boy. มาทุกคน ยัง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  มา อีกดี เฮ้ยเฮ้ย ตึง ตึงตึงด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 ึง What the world? โอ้ มาแล้ว What is that? เอาตัวรอด เฮ้ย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 อย่าอยู่ อย่าอยู่ อย่าอยู่ฮัลโหล อือ โอ้ยเบคอนนี้เล่นโหดว่ะ แต่เลือดมันน้อยแล้วอะ Come on bye. ฮ่าไอ้โง่ อ้าว อ่ะอันนี้ แล้วก็อันนู้นโอเค แล้วก็อันนี้โอเค นู้นนี้นั้นโอเค นู้น นี้ นั้น อันนี้นู้น นี้ นั้นนู้นนี้นั้น นู้นนี้นั้นนั้น นู้น นี้ นั้น นั้น นู้น นี้ นั้น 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 โอเคแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น ความทรงจำดีอะครับน้องหนู โหดเกิน เลือดยังไม่ลดอะครับพอดีว่าโหดเกิน ไอ้ มาแล้วไอ้งู เฮ้ยเฮ้ย ด่านเดิมด่านเดิม อู้ เอาเลือดลดตั้งแต่แรกเลยไม่ไม่แฟร์ไม่แฟร์ อันนี้มันก็จะแบบมันจะมีปุ่มสีแดงนะฮะแล้วยาเพื่อนยาเออมัน มันก็จะลดไปเรื่อยๆนะฮะ บางครั้งมันอาจตอนสุดท้ายมันอาจจะมีเป็นแถบนะ ของด่านนี้นะ มันจะมีหลายด่าน โอเคเดี๋ยวผมจะตัดนะฮะ ไอ้เพื่อนจมดิ่งไปแล้ว อ้าว ดิ่งแทบพัดสุธา เอ้าอีกตัว โอ้ เฮ้ยจมดิ่งเทพสุธาอีกแล้ว โจ ใจพี่จม ดิ่งเทพน้ำพริก ไปตรงกลาง นี่นะด่านด่านไม้ตรงนี้นะฮะให้ทุกคนอยู่ตรงกลางก่อนนะฮะ เนี่ยตรงกลาง นี่แล้วก็ ไม่เป็นไรเพื่อนเกิดใหม่ได้ Did what I think หลุมตู พวก เอลี Hey boy เออไอตัวนั้นที่มันดิ่งใช่ปะสุดท้ายกี่ปีแล้ววะ ตัดฮะเฮ้ยไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดดันไม่ดันไม่ เฮ้ย เฮ้ย พูดอะไรอะ ด่านตกเบ็ดนะฮะด่านตกเบ็ด นะแน่ อะไรกัน อย่าซิซิ ตกไข่เอ่ยเลขที่ออก ตกไข่ เออ อ๋อไม่ต้องกดอะไรหรอ หรือว่าไงวะ มาดิครับ ไม่ต้องตกอะไรใช่ไหมไม่ต้องกดอะไรใช่ไหม เออโอเค เอาโยนเพื่อ แมว ออฟเด็ดโกโกปลัม โอ้ no เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เพื่อนอ๋ออย่างนี้เลยเหรอ มาดิครับเดี๋ยวโยนเลย เดี๋ยวซัดเลยเพื่อน ไอ้เพื่อนมา ไอ้เพื่อนเอาแมงมุมดิ เล่นเล่น Don't stay away for too long, don't go to bed. You make me poco loco for your head. You make me poco loco our head. ก่อนนะ เฮ้ยโพเดียม เออระเบิดระเบิดแม่งระเบิดระเบิดทิ้งระเบิดทิ้ง ระเบิดทิ้งแม่ง ถ่ายอยู่ปะวะเออถ่ายอยู่ อู้ทุกคนมันตุ้มแล้วครับ ทุกคนผมผิดฉากเฮ้ยทุกคนผมเป็นพระเอก พระเอกอะครับน้องๆพอดีว่าผมโหดเกินนะครับพระเอกในในในสตาร์แมน เอ็ม ไนอิน เซิร์ฟเวอร์ ลอน ฮ่า เพื่ออะไรวะ คือ what โอ้มีคนขอ add ด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ ใครอยาก add ผม add มาเลยนะฮะ แต่อย่าแต่อย่ากลัวผม ลืมนะฮะ แต่อย่ากลัวผมลืมแบบเผลอลบนะฮะเพราะผมใช้อันนี้อยู่นะครับ สนับสนุนโดยยาหม่องตาแม่ประนอม นี่นะเอเลน เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้นะเพื่อน ไอที่รางวัลอันนี้นะฮะมันเป็น ยูแม็ก ย่า ยูแม็ก Leave look at friend request อ๋อโอเค look at friend request ยูแม็กอ่ะเพื่อนเอออ่ะสำหรับวันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะฮะผมเป็นผมแบบพระเอกในเรื่องอะครับเขาแบบว่าหล่อเกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะบงบง.